ครับ
คือที่ที่โหคือแยกความหล่อความสวยไม่ออก เพราะว่ามันหล่อสวยทั้งคู่
น่า
หนูทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ
อ่าเริ่มเลยจะเล่าไปเลย
อ่ะอ่ะทักทายกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้วันนี้ถึงวันถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ รอทุกคนน่าจะรอมานาน
ใช่
กับคอนเสิร์ตคู่ครั้งที่สองของเราครับ เป็น ZeeNuNew Second Concert Crazy in Love ในวันนี้นะครับ เราเป็นเป็นธีมคอนเซปต์ In Love
ระดับความ crazy มันถึงไหนคะ
จริงแหละฮะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงจะโชว์แล้ว
เออความระดับความ crazy มันถึงไหนละ
เอ
โห
โอ้ย
้ย
เรามองหน้า
หมายถึงว่าวิ่งงานเยอะเหรอ <laughs> ก็ตั้งแต่เมื่อวานที่รันปู เสื้อผ้าหนูเซอร์ไพรส์หลายชุดมากสำหรับผม เพราะว่าบางชุดก็ยังไม่เห็น แล้วเห็นแบบว่าหันหลังมา อู้อย่างนี้เลยเหรอ
คือมันคอนเซปต์ Crazy in Love ใช่ครับ แต่ว่าที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนมันไม่ได้มีแค่แบบในคอนเซปต์ คือมันมีเรื่องโชว์ เรื่องเสื้อผ้า เรื่องเพลงด้วย
ใช่
ใช่ ครั้งนี้ทุกคนน่าจะแบบแตกตื่นอยู่เหมือนกันครับสำหรับผม
อ่ะเมื่อกี้ที่ซีพูดไปแล้วว่าเสื้อผ้าหนูคือเกินเรื่องไปมากลอง spoil ซิว่าเสื้อผ้าหนูมันระดับไหนคอนเนี้ย
มันก็
เหมือนคนที่ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้า เสื้อผ้าน้อยชิ้น บางทีก็รู้สึกว่าเออแบบรับโทรศัพท์ไม่มีนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับเอาไม่ใช่
อย่าไปแซวพี่
อ่ะครับผมก็เสื้อผ้าแบบว่าน้อยชิ้นฮะ ไม่ก็เป็นเสื้อผ้าแบบขาดหลุดลุ่ยนิดนึง
เฮ้ยนิดเดียวเลยเหรอ
เออ เอาเอาจริงเหรอก็ไม่นิด
จะบอกว่าครั้งเนี้ยที่สุดเท่าที่ผมเคยแต่งมาแล้วในทุกงานทุกคอนเสิร์ต
จริง
จริงเหรอ
เลย ใช่
แต่ถ้าหนูชอบก็โอเค
ก็
ก็
เออ
ลองดู
ลุยกัน
ลองดู ลองแบบลองหลายๆแบบบ้าง
ใช่จริงๆเสื้อผ้าผมก็ไม่ต่างอะไรจากหนูมาก
อืม
แต่ผมบอกว่า เออขอเพิ่มชิ้นตรงนี้เพิ่มขึ้นได้ไหม หรือว่าเป็นซีทูได้ไหม มันเย็นผมเป็นคนขี้หนาว
มันเย็น
เออ
เออแอร์แอร์อิมแพคมันเย็น
เออ
เออ
เหมือนเหมือนงบ
ไม่เป็นไรค่ะมันธีม crazy
ไม่แน่หรอกค่ะตอนเต้นมันอาจจะร้อนก็ได้
เออ
ธีม crazy ถึงมันหนาวแค่ไหนเราก็จะอบอุ่นได้มี
นี่เคซี่ไง
เอาจริงๆเหรอ
วิธีมีวิธี
เออ
มีวิธี
อ่า
อ่า
ก็คือเอาเอาตัวอยู่ที่ไฮโลปุ๊บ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 
ไม่ใช่
มันมีวิธีใช่ไหมหนู
ไม่ใช่
มีครับเดี๋ยวจะได้เห็นในคอนด้วย
เออ เออ
มันเป็นวิธีเพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเอง
เออเพราะว่าเห็น
เดี๋ยวนะ
อะ
เพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเองแต่ไม่ให้คนข้างๆ
ก็เพิ่มให้ตัวเองไง
เออก็จริงก็ได้อะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนไปเพิ่มให้ตัวเองไปหาจากทางไหนก่อน
อ่ะ
อะไรนะครับ
เพิ่มให้ตัวเองไปหาจากทางไหนก่อน
จากข้างๆนี่แหละครับ
อ่า
เออการฝึกซ้อมก็หนักหน่วงเหมือนกันใช่ไหมคะแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อใช่ครับซ้อมซ้อมเยอะเลยแบบว่าครั้งนี้ แบบอยากจะใส่ให้มัน สุดเหมือนกันใช่ครับแต่ในอนาคตถ้าจัดอีกก็ต้องสุดอีกแต่ครั้งนี้ก็สุดสำหรับครั้งนี้แล้วครับซึ่งเต็ม
เอ่อสุดที่สุด
สุดแบบ เต้นแบบ สุดแล้วก็มีสิ่งที่ไม่เคยทำหลายอย่างด้วยที่จะได้มาทำในครั้งนี้คอนนี้ครั้งแรก
อ่า
เห็นบอกว่าท่าเต้นก็คือมีแบบอืม
ถ้าเต้นอ๋อถ้าเต้นเลิศ
เอ้ ย
อืมแปลว่า
อืม crazy crazy
ผมอ่ะตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตอนทำ benefit ถ่ายรูปแบบทุกคนผมก็บอกเฮียว่าอยากเห็น
อ่า เออ
react ทุกคนตอนเห็นเพลงนั้นเพลงนี้หรือว่าชุดผมเฮีย
เออ
มันจะต้องแบบ
ว้าว เฮ้ย
เอางี้พี่สี่
ผมยังตกใจอ่ะ
ท่าเต้นกับชุดนูนิวถ้าให้ออกท่าทางมันขนาดไหนคะ
เออ
เอาแค่เอาแค่ react เอาแค่ react
ถ้าโหมันมีหลายเลเวลมากอะเอาเลเวลขั้นสุดท้ายแล้วกัน
โอ้ขั้นสุดท้ายเลยเหรอ
ขั้นสุดท้ายจนผม
เธอคือชุดไหนอ่ะ
อ่ะเมื่อวาน run through ผมหันมา
อืม
เออ
อ่าอ่าตอนเห็น
หันมาปุ๊บ
เฮ้ย
ฮะมีชุดนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออ
เออ
แสดงว่าเขาแอบไว้เหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
นี่คือแค่ชุดใช่ไหม อ่าแล้ว
หนูจะไป add on อะไรเพิ่มหรือ ตัดแต่งเองหรือเปล่า
อุ้ย
อืม
มีเพิ่มจากนั้นไหมคะ หนูมีเพิ่มจากนั้นไหมลูก
เอออาจเออชุดที่เฮียเห็นจริงๆแล้วอาจจะอาจจะน้อยชิ้นไปหน่อยครับอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เพราะว่าน้อยเกินก็เขิน
เออ
เออ
อะไร react ล่ะคะถ้าเป็นของเฮียล่ะคะ
ถ้าของเฮียเหรอ
เออ
โอ้
ชุดหรือโชว์
เฮีย
หนูหนูเคย react ชุดเฮียด้วยเหรอ
อะไรที่แบบ
ของเฮียเขา
เอางั้นเป็นโชว์เฮียก็ได้
โชว์ของเฮียเหรอ
เออ ถ้า
หนูน่าจะตกใจในครั้งนี้น่าจะเห็นพุงผมฮะอย่างที่บอกเซอร์ไพรส์มากตอน
ถ้าคนเห็นจะต้องยังไง
ไม่ไม่มี
fitting
เออ
เออเออ
หุ่นยังดีอยู่
เออ
เออ
ดูดี
ก็มีนิดนึง
ๆก็จริง
เออ
อ่า
โชว์ของเฮียก็จึ้งเหมือนกันคือเราจะมีโชว์เดี่ยวที่จึ้งๆของแต่ละคนด้วยครับ
อ่า
ครับ
โชว์คู่ก็จึ้งเหมือนกันโชว์เดี่ยวเฮียก็แบบ โหย
ขอ react ท่าทาง
ใน react react ไง react ไงนุนิว
เราไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ลูก
เปียก
Why
ฮะ
เปียกเลยเหรอ
เหงื่อท่วมตัว
อืมอาจจะเหงื่อเต้นเยอะด้วย
อ่า
แหละ
Air Impact ไม่เย็นไง Crazy มันเพิ่มความร้อน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วความ crazy ท่าเต้น
แล้วสุด
crazy ของคุณสองคนล่ะคะ
คิดดีไม่ได้เลย
react จากแฟนๆจะต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
หลังจากที่ทุกคนได้ดู เอ็ม วี Heartquake ของเรา
อ่า
ใน เอ็ม วี มันมันดู
โอ้โห เบาไปเลยครับ
โอ้
เออเบาไปเลย แต่ทุกคนดูชอบนะฮะก็ดีใจ
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็ได้เห็นแน่นอนเพราะว่าถ้าแบบเต็มเป็นยังไง
อ่า
อ่ามันมีตัดแบบชึบชับชับชึบ
อ่า
อ่า
อืมไม่รู้ทุกคนฝึกร้องมาหรือยังครับ
อ่ะเดี๋ยวจอยร้องให้ฟัง
ใช่ อันนี้ชี้นี่คือร้องร้องเป็นแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยร้องได้แล้วเหรอครับวันเนี้ย
ดีมากฮะดีมากใครร้องได้
วันเนี้ยตอนร้องอ่ะต้องได้ยินเสียงทุกคนช่วยร้องด้วย เพลง Heartbreak
อยากให้เขาช่วยร้องท่อนไหนบอกไปเลยเราบอกไปเลยให้พร้อมเพรียงกัน
เออเออ
ท่อนโซโล่ครับ
ยังไง
ท่อนโซโล่ที่ไม่มีเสียงร้องมีแต่เสียงดนตรี
ไม่ใช่ดนตรีแล้วยังไง
อ๋อ
นั่นนี่
มันมันก็มีเสียงเราอยู่นะท่อนโซโล่อะ
แล้วถ้าแล้วถ้าเราก้มเก็บของเก็บของลงเก็บของอะไร
บีมี
อ๋อ
มัน
จะได้เห็นไหมคะ
มันมียิ่งกว่าท่านั้นอีกครับ
ว้า
เยอะเลยมันเยอะ
เชอรี่อะไรพวกนี้มาไหม
เห็นไหมล่ะฮะอย่างที่ผมบอกฮะไม่ให้ผมปวดหลังปวดเข่าได้ไงอะแต่ละทงแต่ละท่า
ก้มอย่างเดียว
ปกติเต้นอยู่ส่วนบนไง
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้เต้นส่วนล่างด้วยอะ
ว้า
อ๋อ
ล่างส่วนบนนี้ไม่พอนะล่างนี้ไม่พอล่างลงภาคพื้นดินอีกเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
ลมลุกคลุกคลานกันว่าเล่น
อ่ะ
นึกนึกว่าแบบมีอุ้มมีอุ้มเหวี่ยงอะไรพวกนี้ด้วย
ผมอยาก
อุ้มเหวี่ยง
ผมอยากโดนเหวี่ยง
เหวี่ยงคือเหวี่ยงไปเลย
หนูเหวี่ยงไปหาแบบคนดูเลยให้คนดูวะ
อ่ะ
คนดูทำ
คือเท่าที่ฟิตซ้อมมานี่คือแบบ อีกไม่กี่ชั่วโมงนี่คิดว่าพร้อมแค่ไหน
อืม
จากที่คิดว่าพอเมื่อวานมาวันนี้แบบรู้สึกมันหายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแล้วรู้สึกกดดันฮะ
เมื่อวานตอนรัน เมื่อวานตอนรัน ถ้าผมให้คะแนนตัวเองนะ ผมให้ เก้าสิบ เลย
โอ้
เมื่อวานรู้สึกว่าตอนรันทำได้ดีเลยครับ
โอ้
เออ
ใช่
ก็วันนี้ก็หวังว่าจะทำได้ดีเหมือนเมื่อวาน หรือมันต้องดีกว่าด้วย
ร้อยไปเลย
อืม
อืม
ใช่
อ่ะ
พร้อม
บอกห้าชั่วโมงบอกคอนห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง ถ้าไม่พูดเพลินอาจจะไม่ถึงครับ
ขอบคุณนะ
รู้เลยสาม
ที่หนูบอกว่าถ้าเฮียไม่พูดมากอาจจะไม่ถึง
ไม่หนูด้วย คือขี้เมาอ่ะครับ อยากคุยกับทุกคนชอบคุยกับทุกคนไงแบบชอบมี
เออ
react กับแฟนๆที่อยู่แบบดูด้วยกลัวเขาเบื่อ ก็อยากจะชวนเขาคุยครับ ก็ถ้า
งั้นงั้นต่อไปเราลดเพลง
แล้ว
แล้ว
เหลือเพลง
คุย
คุย
ครึ่งหนึ่งแล้วคุยครึ่งหนึ่ง
ทอล์กโชว์ทอล์กโชว์
เออคือทอล์กโชว์ไหมลูก
เป็น ทอล์กโชว์คอนเสิร์ต
ทอล์กโชว์คอนเสิร์ต
เออ
แขกรับเชิญล่ะแขกรับเชิญล่ะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นพี่ๆสื่อทุกคน
สอง
อ่ะพี่อะถามพี่ซีพี่ซีมาหลายรอบแล้วพี่อยากให้นุนิว
สอง
spoil แขกรับเชิญนิดนึงเพราะเขาบอกว่าเป็นเสาหลัก T-Pop
อ๋อ
เขาหลอกอันนี้เขาหลอกถามคุณอีกแล้วนะ
เออ เออ
ว่า
พี่ซี
เนี่ยเราถามอยู่วันนั้นก็หลอกถามดีที่มีสติ
อะไรนะเราดีเหรอ
เหมือนแบบ เขาตะล่อมคำถามมาเรื่อยๆหนูเขาตะล่อมคำถามมาเรื่อยแล้วยิงมาเรื่อย
อ่ะ เขาบอกว่าพี่ซีบอกว่าเอามาสู้กับนุนิวได้
สู้ได้ครับ
เออสู้ได้ในระดับไหนนะคะลูก
สู้ได้ในระดับไหนหรอ คือ มาเป็นทีมเดียวกัน
เอ้ย
ด้วยแล้วก็ มาเป็นแบบ คือเขาเลิศกว่าผมอีก
เออ
มาครบห้าคนไหมคะ
เออได้อยู่
แต่ห้าคนมันก็มีหลายวงนะ
อ๋อแปลว่ามีห้าคนแน่
ห้าคนแต่มาวงละคนอย่างนี้
อันนี้คน
ถ้าพูดขนาดนี้น่าจะรู้แล้วแหละ
เลย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เคโอติกกันเนาะ
ๆเออ
อาจจะเปลี่ยนก็ได้
เคโอติกก็ห้าคนนะพี่จอย
คือ เกสก็มีทั้งที่เป็นคนเดียวท่านเดียวแล้วก็มีหลายท่าน
อ่า
อยู่ในอยู่ในโชว์ใช่ครับ
ใช่
มีมีมี guest แบบ หลายเซต
อ่า
เออหลายท่านเลยแหละครับ เยอะอะเป็นสิบเลยครับ
หลาย part หลาย part
แสดงว่าหลาย part ก็คือแต่ละ part ก็แตกต่างกันเลย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็คือไม่ได้มี guest แค่แบบ มาร้องมาเต้นอาจจะมาทำอย่างอื่นที่แบบ
วิ
เอ๊ะ
มันสนุก
เอ้ย
ทำ
อ่
เออ
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันสนุกมาก
า
อันนั้นจะตัวเครียดเลย
เออเอ้ย
สำหรับตัวเฮีย
มันสนุกมากครับแต่เฮียก็จะรับบทหนักนิดนึง
อ๋
วิ
ใช่เฮียต้องแบก
อ
บอกว่ามีการละครนะ
ด้วยครับ
เออ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับทำอย่างอื่น
เออ เพราะว่ามันมีแบบว่าคนแฟนๆเดา guest รับเชิญมาเยอะเหมือนกันมีถูกบ้างไหมคะ
มีครับ
ถูกตั้งแต่คนแรกเลยฮะ
แล้วยังไม่เฉลยสิ
อ่ะห้ามลงตรงห้ามลงนะครับ
แรงมาก
มี
ชื่อคนไทยเทียวติใช่เลย
มี
เออ
มีครับคือ
แต่ว่าอันนั้นคือแค่ ยังมีอีกเยอะแยะที่เป็น
คือ spoil ไปสามรอบแล้วมั้งครับนั่นน่ะมีคนเดาถูกหมดแล้วสามรอบแล้ว อยู่ในหนึ่งในนั้นแหละครับสักสักท่านหนึ่งที่เป็น guest ครับ
เออ
จีบยากไหมคะจีบแยกจีบเกสยากไหม
จีบยาก ยากยากครับ เพราะว่ายากเลย เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาก็ มีงานคอนเสิร์ตเยอะ มีงานเพลงเยอะ
ใช่ซึ่งวันนี้คอนเสิร์ตก็เยอะมาก
จริงๆแล้ว
เออเพราะเขาก็ต้องมีคอนเสิร์ตของเขาเองด้วยเนาะ
อืมฮะใช่ เดี๋ยว
นี่มาแนวนี้เลยหนูมานี่ด้วยด้วย
อ๋อแบบนี้เหรอ
เขาตะล่อมมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้วันนี้แล้วไงเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เออ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตื่นเต้นให้
แต่ที่ตื่นเต้นเลย
เออพี่ตื่นเต้นเลย
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่า Crazy in Love เรามีหลาย part ครับผมแล้วก็แขกรับเชิญเราจะอยู่ใน
อ่า
part ไหนก็มาลุ้นกันว่าอยู่ใน part ไหน
อ่า
ใช่แต่ว่า
แต่เราสองคนอยู่ในทุก part แน่นอน
เออ
ฮะ
อืม
อ่ะความ
แล้ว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 ลูกล่ะคะ ลูกมา part
ลูก
ลูก
ไหน
โอ้ยวันนี้ม
อุ่นลูกฮะ
ลูกมา part
า
เออ
ไหน
ใช่อุ่นลูกมา
เจอยังคะเจอยัง
เจอยัง
เจอแล้วครับ
เออ
คลอดแล้วคลอดแล้ว
อยาก
อืม
เป็นยังไงบ้างซน
เจอ
จะ
ไหมคะ ซนสมชื่อไหมคะ
อยากอยากไปอยู่ข้างในนั้นแทน
ฮะ
ฮะ
ไม่เอาไม่ไม่เฮียอยู่ข้างในไม่น่ารักเท่าน้อง
ก็จริงก็ถูกครับผม
เออ ซนแค่ไหนคะบอกนิยามสิ
ซนตั้งแต่สติกเกอร์แล้วฮะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า
ชอบล้อเลียน daddy กับปาปี
อืมอ่ะ
อ่า
เออ
เรียกเรียกเรียกน้อง
ไม่พามาเออไม่พามาหน่อยเหรอคะ
อันนี้ปาปีนะอันนี้ปาปีนี่
น้องเรียกไง
daddy
เฮ้ย
ตอนนี้ยังยังงงอยู่เลยใครปะปีใคร daddy <laughs> หนูเป็นอะไรนะ
หนูอยากเป็นอะไรนะ
หรือต้องเป็นปากปี
ปาปี นี่ daddy
อ๋อเฮียเป็น daddy เหรอหนูเป็นปะปีเหรอโอ้ย
หรือว่าหนูอยาก daddy หรือปาปี
อ่ะเราตกลงกันตรงนี้ก็ได้อะ
อ่ะเราเราตกลงกันตรงนี้ด้วยอ่ะเรารอได้
พี่รอพี่รอ
daddy มัน daddy มันจะมีความ soft มากกว่าสวยกว่า
อ่า
แต่ช่วงนี้หนูหล่อก็เป็นปาปี
เขาเป็นเฮียนิว
วันนี้งงมากแฟนคลับเดินมาชมหล่อจัง
ปาปีใช่
เออ
อีกเซตหนึ่งมาสวยจังอีกเซตหนึ่งมาน่ารักมาก
ไม่ แล้ว แล้ว
อ๋อ
สุดท้าย
อ๋อจะบอกว่านี่ทำเล็บมาใหม่ครับ แล้วก็ผมมาอวดอวดเล็บใช่ไหม
โอเล็บมาใหม่
คืออะไร
สมมุติว่าเฮียเป็นหนู
เออ
โอเฮียอวดเล็บทำเล็บหนูหนูเป็นแฟนคลับ
เออ
นี่เล็บสวยไหม
เล็บสวยมาก
ยังไม่ทันมองเล็บเลย มองหน้าตลอด
เล็บสวยมาก
เล็บสวยมากมองหน้าก่อน
อ่าอืมงง
ก็คือทำเล็บมาสำหรับวันนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับคือผมมาทำเล็บปีละครั้งเลยก็ว่าได้ครับ
อ่า
เพราะว่าคอนคู่สองปีที่แล้วก็ทำครั้งหนึ่ง
อืม
คอนเสิร์ตเดี่ยวปีที่แล้วก็ทำครับ ปีนี้ก็เนี่ยแหละทำครั้งแรกในปีนี้สำหรับคอนเสิร์ตนี้
อืมเป็นโอกาสพิเศษในการทำเล็บ
เป็นสีแดงๆ ใช่ครับ ปกติไม่ได้ทำ
แล้วเลือกยังไงคะให้เป็นแบบสีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็น Crazy in Love เลยครับสีแดง
อ๋อ
เอาลง
อารมณ์เลยอารมณ์
นี่
พอดีใส่ได้ค่ะใส่
เออ อ่ะด้วยความคอนเซปต์เนาะมัน
มันไหม
Crazy in Love ถ้าให้นิยามความ
ครับ
crazy ของคอนเสิร์ตนี้อยู่ที่ไหนคะ
โอ้โห นิยามยากมากเลยอะเพราะว่า ผมว่าแต่ละ part มัน มันมีหลายความรู้สึก คือ spoil ได้ไหมอ่ะ
อืม spoil ไปเลย เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้ว
เหลือแล้ว
เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมง
ก็ในบาง part อ่ะคิดว่าเอ้าจบคอนแล้วเหรอ
อ่าแต่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
คือมันใหญ่ มันยิ่งใหญ่
มันยิ่งใหญ่
มันสวย มันสวยงาม มันยิ่งใหญ่
ถ้าใครได้เข้าดู เอ่อ เวทีแล้วเวทีครั้งนี้จอสะใจมาก แล้วก็จอด้านข้างสะใจมาก แล้วคือแบบว่าเรายกระดับคนดูแบบดูฟินมาก ผมลองนั่งดูทุกมุมแล้ว วันที่ run through มันคือระดับสายตาของเราอะ คือไม่บังใครแน่นอนอะ
อ๋อยก ยกพื้นที่นั่งของแฟนๆขึ้นมาของคนดูขึ้นมาครับ
เออ ยกพื้นขึ้นมา
เออ
ระดับเกือบเท่า stage เลย
เออ
คือเดินไปปุ๊บอะ
ใช่
ขึ้น stage ได้เลย
นี่อยู่นี่เลย
เออ
เดินขึ้น
คือฟินอะ
คือกระโดดข้ามมาได้เลย
ดูระดับสายตา
คือกระกระโดด
ดีฮะดี
แปล
มาได้เลย
คนดูจะได้สนุกได้อรรถรสด้วย
เสร็จได้เลย
ใช่
แปลว่าเวที production ก็คือจัดเต็มมาก ตอนที่เห็น พอเข้า hall แล้วแบบเห็น production เต็มๆรู้สึกไงคะ
อืม
บรรยายให้ฟังหน่อย
ตอนผมเข้ามาครั้งแรกรู้สึกว่าหูเป็นคนชอบดูจอไง แล้วจอใหญ่มันสะใจแล้วมันอินอะเวลาแบบว่ามี visual หรือว่าการแบบ โอ บี หน้าเราอย่างเงี้ย
อืม
เราคิดว่าถ้าเขาซูมหน้าเรามันเต็มเฟรมมากเลยนะ เราน่าจะ chubby มาก
อืม
แต่ก็ต้องดูมุมกล้องเขาอีกทีฮะ
อืมนุนิวล่ะคะตอนที่เห็น production
ใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่คือมันมีเยอะมันมีหลายอย่างมากบางอย่างคือราคาสูงมากแต่ว่าใช้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับเพื่อภาพที่สวยงามมากๆก็ต้อง
อืม
ยอมเสียครับใช่ค่ายดูมันดิก็
อืม
จัดเต็มให้เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งครับ
อืมเมื่อกี้แฟนๆเต็มเลยค่ะได้ไปเห็นหรือยังคะหรือว่าเห็นข้างใน
เมื่อกี้เห็นส่วนหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้เราทำ benefit มา ฮะทุกคนแบบว่าแต่งแบบเหมือนงานตรุษจีน
อืม
เพราะ
สีแดง
สีแดงทั้งหมดเลย แล้วบางแล้วบางคนก็คือแบบแต่งมาเหมือนแบบโอเคเป็นขึ้นเป็นแดนเซอร์หนูไหม คือแต่งเต็มมากเพื่อมาถ่ายรูป
แต่งเต็มมาก
เออตั้งใจมาก
เราก็เลยแบบว่าใส่เต็มเหมือนกันใส่
อืม ใช
อืม
ชุดที่ถ่าย
่
วี ที อาร์ ไปถ่ายกับเขา
เมื่อเมื่อกี้นุนิวยังไม่ได้บอกความ crazy นี่
อื
crazy ของ
ม Crazy ขนาดไหนเหรอครับ
อืม
คือ ถ้าดูจากชื่อคอนเสิร์ตนะ Crazy in Love ครับทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีแต่แบบความโอ๊ยเราจะต้องรักกันตลอดเวลาเราจะต้องแบบ
อืม
ถูไถหรือว่า
นู่นเนี่ยเดี๋ยวก่อน
กวาดบ้านถู
มันแบบ
พี่พี่คิดตาม
บ้าน
คือมัน
ไม่ทัน
แล้ว
มันเล่าร้อนอ่ะ
กวาดบ้านถูบ้าน
อ่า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 
ใช่แต่มันไม่ได้มีแค่แบบนั้นครับมันจะมี part มันจะมีความรักแบบอื่นๆด้วย
เออ
เออ
อ่ายังไงซิยังไงคะ
อืม ก็ อาจจะมีความ
หึงอ่า
toxic
toxic
ใช่อะไรแบบนี้มันอาจจะ
มีความหึงหวง
อืม
เรื่องปกติไม่ห่วงเหรอ
มันจะมีความยั่ว
มีความยั่ว
แล้วปกติไม่ยั่วเหรอคะ
บ้าง ก็เออ
ไม่ไม่รู้ถามแบบ
ปกติหนูก็ไม่ยั่วนะครับ
ไอ้ยั่วยั่วไม่เก่ง
เวลาเขาขึ้น stage ทีไรยั่วตลอด
มันเป็น
ยั่วเก่ง
มันเป็นการแสดง
อ๋อ ก็คือครั้งนี้ก็คือแบบจัดเต็มทุกอย่าง
ใช่เขาอยากบอก ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านที่เห็นนุนิวในวันนี้นะครับว่านั่นไม่ใช่นุนิวตัวจริง
แล้วออกตัวเลยเหรอ
<laughs> ออกตัวก่อนเลยครับเดี๋ยวลูกค้าติดตา
เออ
<laughs> ไม่ใช่ตัวจริงครับ
อ่ะแล้วบนเวทีเป็นใครอะคะ
บนตัวบนเวที
ไม่ใช่นูนิวแล้วเป็นใครอะคะ
ก็หนูนิวเลยฮะ
เป็นนุนิวนี่แหละครับแต่เป็นนุนิว
ไมาเราอยากอยากโชว์ performance
ร่างเวอร์ชั่นขึ้นคอนเสิร์ต
อ่า
ไงอ่า ใช่
ใช่เป็นอีกร่างหนึ่งครับ
พอพอสองปีผ่านมาจากแบบคอนแรกมาคอนเนี้ยพอเป็นความ crazy แล้วค่ะพี่ซีเขา crazy แบบ in love มากแค่ไหนกับซี-นุนิว
ช่วงแรกก็เยอะฮะช่วงนี้ก็ลดลง
ทำไมทำไมถึงลดทำไมถึงลด
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะเรารู้รู้จักแบบหมดไส้หมดพุงเกือบหมดไส้หมดพุงแล้ว
Crazy ไหมคะเขายัง crazy อยู่ไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้าง
มีก็ยังมีบ้าง
ซึ่งตอนนี้ crazy มากรู้สึกกดดันมาก
โดยปกติใคร crazy แบบ
<laughs> ในเรื่อง
ปกติเห
แล้วแต่เลย
Crazy in love ไง
รอ
Crazy in love
Crazy in Love
อ่ะเขาบอกอะ crazy love ใคร crazy love มากกว่ากัน
อืมใน part Crazy in Love โอ้ยก็มีหลาย part อะ แต่ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะ Crazy มากกว่า แบบออกมาแต่หนูอาจจะ Crazy อยู่ภายในอะไรเงี้ย
อ่าแสดงออกมากกว่า
ใช่
นะคะ
พอๆกัน
อืมสู้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อารมณ์ร้อนเงี้ยเหมือนอยากตบเฮียเงี้ย
<laughs> เลยเหรอ
มันมีท่าจะตบกันด้วยนะฮะ จริงๆแล้วตอนเต้นอ่ะแล้วแบบโอ้จะตบกันเหรออะไรเงี้ย
<laughs> จะโต
เออมีมีหลายรสชาติไม่ใช่แบบว่า
ใช่ครับ
ฟินอย่างเดียว
ใช่
อืม
เออ
เราจะฟินไปในทุก part เผลอๆพี่ๆถ้าอยู่ดูอะไรเงี้ยจนจบอ่ะอาจจะร้องไห้ขึ้นมาก็ได้
นะมี part มีมีซีนมี part
เพราะอินเพราะอินไปกับเสียงเพลง
มี part ซึ้งด้วย
แต่เมื่อวานตอนผมรันบางเพลงผมจะร้อง
อืม มองหนูบอกว่าคอนนี้จะไม่ร้องไห้ไม่ร้องไม่ร้องแน่
จะร้องไห้อยู่เหมือนกัน
เออ
อืม
เมื่อกี้มองร้องเพลงแบบอันทู ไปละตาหนูอินละแต่เพลงบางเพลงมัน
อินเพลงมันอินครับ
มันอินอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็คือ
แล้วความแบบผาดโผนอะไรพวกเนี้ยค่ะจากครั้งที่แล้วที่แบบโอ้โหห้อยสลิงลงมางู้นงี้ครั้งนี้จะยังไงให้มันยิ่งกว่า
มีผ่านโผนเหมือนกันครับอยากให้ทุกคนดูรอดูซีนเปิดตัวมาก
อ่า
อันนี้บอกไว้เท่านี้เลยครับซีนเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นยังไงครับ
รอไปรอไปพลาดทางนั้น
แต่ไม่ใช่ฮอใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่านั่งฮอมาเหมือนครั้งที่แล้วครั้งนี้ต้องใหญ่
เคยใช้แล้วเคยใช้
พอเรา
กว่านี้
แล้วเราไม่ใช้ซ้
เคยใช้ไปแล้วเออเราใช้ซ้ำไม่ได้ครับ
เออมันจะอะไรยิ่งกว่านั้นค่ะ
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องให้แฟนๆรีบเข้าฮอลนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ยังมีสามารถใครที่ไม่ได้มาดูหน้าก็มี
อ่า
live streaming ด้วยนะฮะสามารถดูได้เพราะว่าดูอยู่ที่บ้านอาจจะเห็นในมุมมองใหม่ๆที่ชัดกว่าก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เห็นชัดกว่าแน่นอน เพราะว่าโดรนเขาบินตลอดไง
อ๋อ
เออ
อ่าเห็นหลายมุมหลายมุม
อ่า
เมื่อกี้
ใช่
อ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเล็บแล้วเห็นเฮียรอยสักเอาสักหน่อยละกัน
รอยสักรอยสัก
อ๋อรอยสักผมผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมมีคอนแล้วผมชอบจริงๆจริงๆจริงๆบอกเขาว่าเอาไปสู้กับเกส
ยังไง
อ่า
สู้กับเกสเพราะว่าเกสก็สักเหมือนกัน
ก็ไม่เชื่อว่าสัก
ด้วย
เอ่ยชื่อ
ไม่
เอ่ยชื่อไหม
มีคนบอกว่าสักจริง
ในดูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่ได้จบ
อ๋อไม่ได้สัก
เออดูใช่ไหม
อ๋อเป็นแทททูแทททู
มันคือ tattoo นะทุกคนอย่าเข้าใจผิด
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ไม่ได้
อ๋อ
ทำไมมีที่แขนด้วยอ่ะ
สัก มันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยสิครับ
ว้าว
เรา spoil
พี่ตีถอดเสื้อค่ะ
เออ
ก็นิดนึงคือบางทีเราเราเราเป็นคนขี้เกียจใส่เครื่องประดับเราก็เลยใช้ tattoo ในการประดับ
อ่
เออพอประดับ
มันก็เลยดูเต็มขึ้นกับ
า
อ่า
การ styling ชุด
มันทำให้ดูเซ็กซี่ขึ้นไหมคะ
แต่ในสิ่งที่เหนื่อยที่สุดในการติด tattoo คือ
เออ
ผมมาถึงเช้าประมาณสองชั่วโมงเพื่อทำสิ่งนี้
อ๋อ
อ่าใช้เวลาจะหลับง่วง
แล้วผมว่า จะหลับ
อืม
เออ
ตื่นเช้าตื่นเช้า
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
แต่บนเวทีจะเห็นเต็มๆไหมฮะ
มีส่วนไหน
อาจจะเห็นลาง
ส่วนส่วนที่เรายังไม่เห็นตอนนี้อ่ะ
ส่วนส่วนที่แทททูที่ตอนนี้เรายังไม่เห็นมีไหมคะ
เออ
ๆส่วนที่ยังไม่เห็นมา
เออ
มีเยอะเลยครับ
อ๋อ
ไม่เยอะ
แต่หนูเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่หนูเห็นแล้ว
หนูเห็นแล้ว
แล้วหนูไปไปเห็นมาได้ไงอ่ะ
ใช่ไหมคะลูก
หนูเห็นแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อผมผมเดินล่อนเองหมดเลย
อ๋อ
เดินล่อนถอดเสื้อข้างบน
เดินหอดเสื้ออยู่ข้างบนเลย
โอ้
ใช่ครับเห็น
ไม่ มันต้องรอให้แห้งบ้างเติมนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ย
มันมีอีกเยอะเลยครับ
ตอนนี้ลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
แล้ว
ช่วยดู
เดี๋ยวไปช่วยดู
โอ้ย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 
ไม่ใช่
ท่าอะไรนะ
ไม่ไม่เกี่ยวอะแม่
จะไปช่วยดูเหรอ
เสียงในหัวเสียงในหัว
มีการแพ้เสียงในหัวเกิดขึ้นมีการแพ้เสียงในหัว
จะไปช่วยดู
อ่ะอ่ะ
ใจ
แล้วหนูมีไหมคะหนูมีแทททูด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
หรือว่าซ่อนอยู่
ไม่มี
โอ้ยถ้าหนูมีแทททู
แล้วหนูใส่สร้อยข้อมือแทน
อ่า
เออ
อันนี้ต้นคนไม่ได้ใส่ด้วยครับ
อ๋อ
อ่ะเราใส่เราใส่มาแค่ตอนนี้อ่ะแต่จะบอกว่าเฮียคือไม่ได้มีแค่แทททู
อ่า
ค่ะสีผม
ยังไม่ได้พูดถึงสีผมเฮียเลย
มีคนมีแฟนคลับถามว่าผมแบบว่าใช้แว็กซ์หรอหรือว่าสเปรย์ซึ่งก็ไม่ฮะย้อมเลยครั้งนี้
อ๋อนี่หนูย้อมจริงพี่ตี
เอางี้เอาจริง
จริง
ใช่สีวันแรกสวยอยู่วันที่สองเริ่ม fade วันนี้เริ่มเหลือเหลือสีฟอกเข้ามาละนะฮะซึ่งเพิ่งเข้าใจในการดูแลผม
วันนั้นผมเจอ วันนั้นผมเจอคือยังดำอยู่เลยนะพี่ตี
จริงๆจุดเราคืออ่าย้อมสีขาวขาวแบบนวลๆอะไรเงี้ยเออ
เฟดแล้วเฟดไว้เฟดไว้
fade ละ fade ไวมากเข้าใจละ
วันนี้วันนี้ที่เจอคือใส่วิกใช่ไหมคะที่สีดำ
ไม่ใช่สิเขาเพิ่งย้อมค่ะคุณจบ
ที่งานอีเวนต์
แซวแซวแซว
แต่ดีฮะเพราะว่าผม
จำอย่าจำพี่ตีงง
ผมแบบโอ้โหจำได้ผมย้อมผมตอนเกือบสิบปีที่แล้วอะ
อืม
นอกนั้นเป็นแว็กซ์ไงแว็กซ์สเปรย์
อ่า
เออก็สนุกดีเหมือนกันตื่นเต้นดี
อ่ะให้ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ คนที่แบบอาจจะไม่ได้มาชมวันนี้ ที่สถานที่จริงเออ
ครับผม อ่า
แล้ว
อืม
หนูฟังหนูฟังหนูฟัง
ส่วนคนที่จะแบบได้ถือบัตรไว้แน่นๆเนี่ย
ใครที่ไม่ได้มาดูวันนี้นะคะบอกเลยว่าพลาดมากน่าเสียดายมากเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรใครที่
อืม
อาจจะไม่สะดวกยังมีบัตรแบบ live streaming อยู่นะครับก็คืออยากจะบอกว่า live streaming สวย เสียงชัดเอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่เหมือน อาจจะไม่เท่ามาดูที่ฮอลล์จริงๆนะครับแต่ว่าคุณภาพดีมากๆแน่นอน ใช่แล้วก็สำหรับใครที่มาดูวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับเฮียด้วยเพราะว่าครั้งนี้ก็ทำทำเต็มที่มากๆเลยนะครับสุดพยายามใส่ให้สุดในทุกๆทางที่ตัวเองจะสามารถทำได้แล้วนะครับใช่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้อยากให้ทุกคนมี
ใช่
react กับพวกเราด้วยเพลงไหนที่ลองได้เพลงไหนที่ชอบกรี๊ดออกมาเลยไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับกรี๊ดให้ฮอแตกไปเลย
ใช่สนุกเต็มที่ สนุกในทุกอารมณ์อยากหัวเราะหัวเราะอยาก ล้มก็ล้มอยากหลับตาอยากร้องไห้
ใครจะอยากลุก
ฮะ
ใครจะอยากลุก
ก็เห็นแล้วจนล้มอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
อ่ะ ขอหนึ่งประโยคค่ะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ เอาเด็ดที่สุดเลยนะ
ประโยคแซ่บ
หนึ่งประโยค
โอ้โห
ส
อ่ะลองให้กำลังใจก็ได้นะ
สามคำก็ได้หรือ
สามคำเหรอ
ได้หมดมา
ผมชอบผมชอบสิ่งนี้
ๆขอสักหนึ่ง
มันถือว่าเป็น spoil ด้วยมันจะมีคำนี้
อุ
มันน่าจะมันน่าจะจุกเนาะ
อ๋ออุ
โอ้
อันนี้ครึ่งคำ
โอ้โอ้โอ้
อุ
ครึ่งคำ
เอออ่ะ
มาครึ่งคำด้วย
อันนี้มา
อ่ะประหยัด
มา
สามคำไม่ใช่เหรอ
งั้นก็เอาสามคำอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
อ้าวโดนต่อยนะแน่
สามคำแล้ว ซึ่งสิ่งนี้ก็ใหม่สำหรับเราสองคนเหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่ามันคืออะไร
อ่า อ่ะยังไงลูก
ของผมเหรอ เปรี้ยว
เออ
แต่อาบน้ำมานะ
ไม่อาบด้วยแหละประเด็นอะ เปรี้ยวแล้วก็อืม เปรี้ยวระเบิด
อ่า
คือคนดูต้องหลบระเบิด
อ่าเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเปรี้ยวระเบิดหรืออะไรนะ
ไม่มีระเบิด
อะไรนะพี่ซีอะไรนะ
ฮะ
แล้วเราพูดพร้อมกันเลยค่ะเอาของแต่ละคนเลยค่ะ
อุ
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเปรี้ยวระเบิดอ่ะ
เอาใครก่อน
ก็ทำพูดพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
กันเลยพร้อมกันเลยสู้กันมา
พร้อมกันเลย สู้กันสองสาม
หนึ่งสอง อุ๊อุ๊อุ๊
เปรี้ยวระเบิด
คนทุกคนเขาจะได้ยินว่าอะไรอ่ะ
เพื่อ
โอเค
ทำเพื่อ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เจอกัน